เทื่อนี่มันสิใช้เวลาจักปี
โอ้ยขอโทษขออภัยนะครับ พระอาจารย์นี่ยังมีในบุฮือตะกี้ฮือ บ่แม่นเกือบแปดสิบกว่าเทื่อหรอบ่เพิ่น
ว่าใช้เวลาจักปีว่าได้หลายกว่า
นี่นะครับโฉมหน้าครูบาอาจารย์นะครับผู้บริจาคโลหิตนะครับนี่
แปดปี
เด้อเอาบุญพิเศษนะครับทานะอุปปารมีนะครับขอโทษขออภัยมาถ่ายภาพช้านะครับ เคยบริจาคมาจักเทื่อละครับ เทื่อแรกบ่นี่
ครับที่แรกครับ
เทื่อแรกนี่
ครับ
นี่นะครับครั้งแรกในชีวิตนะครับนี่ หันหน้ามองกล้องนิดนึงครับเก็บสองร้อยเด้อนี่เด้อ <laughs> พระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับนี่ ไม่รู้จะอยู่มุมไหนนะครับภาพจึงจะขาวนะครับนี่
ฝากรูปไปให้แม่ดูด้วย
เดี๋ยวขออนุญาตถ่ายภาพครับผม นี่นะครับคุณหมอนะครับ มารับบริจาคโลหิตนะครับ นี่นะครับพระอาจารย์มหาอภิชาตินะครับนี่จักเทื่อเหรอครับบริจาคมานี่
สิบเอ็ดนี่ครับ
สิบเอ็ดครั้งนี้บ่นี่สิบเอ็ดครั้งแล้วนะครับนี่ ขออนุญาตนะครับพระอาจารย์สมควรนะครับพระอาจารย์มหาสมควรนะครับนี่จักเทื่อเหรอครับนี่
ยี่สิบเอ็ดครับ
ยี่สิบเอ็ดครั้ง เท่ากับอายุเลยนะครับนี่ <laughs> นะครับ ขออนุญาตเซลครูบาอาจารย์นะครับนี่พระอาจารย์ห้องกรรมฐานนะครับนี่ใกล้สิแล้วหรอบ่ครับนี่
เพิ่งเพิ่งเพิ่งแท่งครับอาจารย์
เพิ่งแท่งตีพระอาจารย์คมสันเสร็จแล้ว
มีมีอาการหยังอยู่บ่ล่ะ
บริจาคกี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ยี่สิบแปดแล้วครับ
เท่ากับอายุเลยนะครับยี่สิบแปดนะครับ ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับนี่ เด้อคุณหมอนะครับ พระอาจารย์โชคชัยบริจาคมากี่ครั้งแล้วครับ สองครั้ง บริจาคสองครั้งนะครับนี่ สองนิ้ว สองนิ้วนี่บอก ไหวไม่ไหวนะครับเนาะ นะครับพระอาจารย์ มหาพงษ์พัฒน์นะครับวังสูนะครับไม่รู้ว่าท่านจะเป็นลมอีกหรือเปล่านะครับครั้งนี้นะครับเนี่ย เด้อ พระอาจารย์ด็อกเตอร์บริจาคมากี่ครั้งแล้วครับเนี่ย
ยำลูกยำลูก
สี่สิบแปด เท่ากับอายุเลยเนาะนี่เนาะ
มากกว่าสิบปีครับ มากกว่าอายุสิบสิบครั้ง มากกว่าอายุสิบครั้ง
มากกว่าอายุสิบครั้ง สี่สิบแปดครั้งเนาะ บริจาคมาแต่สมัยเป็นโยมนนบ่เนี่ย
ตั้งแต่มหกมห้า
ป๊าดก็จำได้ให้เด้อ
โรงเรียนก็พาบริจาคไปก่อน
โอ
เลยเสียบมาแต่บน
้ นะครับนี่ สี่สิบแปดครั้งนะครับกว่าจะได้ขนาดนี้นะครับบริจาคมาตั้งแต่สมัยเป็นนักเรียนมัธยมนะครับนี่ เด้อนะครับขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พ่อแม่ครูบาอาจารย์วัดบ้านเก่าบ่อนะครับมีจิตอาสานะครับ ทำบุญพิเศษนะครับทานะอุปปารมีนะครับนี่คุณหมอก็มาให้บริการนะครับ ว่าจะมาถ่ายภาพตั้งนาน